好，我叫น้องกินนัทนิชาเสียงเพลว我叫ชื่อภูริชยาฉลอง
เก่งมากค่ะ
我叫ณัฐพลลำลั่นเลือ
เก่งมากครับ 你好
你好，我叫เด็กหญิงกัญญากรขาวบ้านาค่ะ
เก่งมากค่ะ
你好，我叫หนูชื่อนัทนิชาป้องมา
เก่งมากค่ะ
你好，
我叫
我叫
พักพึกพล พระสงฆ์ พระสงฆ์โอเคซ้ำ
你好，我叫ชื่อศิรัญญาศรีรัตน์ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ทำมีที่ดำไหม 你好
你好我叫
我叫อาลีลาราชูนาวา
เก่งมากค่ะ
สวัสดี
你好
你好，我叫หนูชื่อเด็กหญิงนิรดานิวงศ์ค่ะ
เก่งมากค่ะ你好
ฮาวเจียนปารุพงศ์พัชเวศ
เก่งมากค่ะ
โอเจียวค่ะ ชื่อหนูไกลบุญแก้วค่ะ
เก่งมากค่ะ你好
你好，
我叫
我叫เด็กหญิงพิชตาทิตานำพล
เก่งมากค่ะ
เรียกค่ะ我叫ชนวิทย์ชุมแก้ว
เก่งมากค่ะ你好我叫
我叫
กัญญนัท
กายานะ
ฤทธิชัย
ใจ
เก่งมากค่ะ你好
你好
我叫
เดี่ยว
ธนวัฒน์
สารพัด
อ๋อธนพัฒน์ชัยสวัสดิ์
สารพัดชัยวัฒน์
เก่งมากค่ะ你好
你好
你好我叫
我叫ผมชื่อธนวัฒน์ประจิน
โอเค เก่งมากครับ
ค่ะบทเจี้ยวนัชชิดาทองด้วงค่ะ ชื่อน้องต้นข้าวค่ะ
เก่ง เก่งมากค่ะ